ประธานนะคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นี่คือเสียงของพวกเราพรรคประชาชนครับขอโทษนะครับคุณพี่โตโยต้าด้านซ้ายมือครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับนครปฐมสวัสดีครับนครปฐมนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนนี่คือเสียงจากพรรคประชาชน ของเราชิดซ้ายเลยครับรถเครื่องเสียงชิดซ้ายเลยครับอย่ากีดขวางการจราจรนะครับอย่าทำให้การจราจรติดขัดนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่ขอบคุณมากครับด้านซ้ายมือครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้สวัสดีครับนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนบนรถเครื่องเสียงคันนี้ตุ๊กศศินันท์รัตนบรรเทิงครับอยู่กับผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้ช่วยหาเสียงจากพรรคประชาชน
เบอร์4นะคะ
พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้ครับนี่คือเสียงของพวกเราพรรคประชาชนนะครับวันนี้มาที่นี่เพื่อมาแนะนำผู้สมัครของพวกเราเขตเลือกตั้งที่1นครปฐมด้านซ้ายมือของผมตุ๊กศศินันท์ตุ๊กศศินันท์นะครับด้านซ้ายมือของผม
ศนันค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับขวามือครับสวัสดีครับพี่วินมอไซค์สวัสดีครับด้านซ้ายมือวันนี้มาแนะนำผู้สมัครของเรานะครับตุ๊กศศนันท์นะครับตุ๊กศศนันท์สวัสดีครับด้านซ้ายมือครับ
มารอเจอได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ฟ้าลังเคาะลงมาแล
มาเบอร์4 นะคะ ขอ้บคุณมากๆ
ว
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเบอร์4ค่ะ
เคาะลงมาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์
โอเคสวัสดีครับนครปฐมสวัสดีครับนครปฐมนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนมีไอ้นี่ป่ะ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวยกอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ จอดน้อยจอดน้อยจอดน้อย
เดี๋ยวก็จอดไม่ทันละขอโทษครับพี่ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเบอร์ 4ค่ะ
ขอบคุณมากครับด้านขวามือครับ สวัสดีครับเรามีไอ้ป้ายโบกไหมป้ายโบกเลย
มีค่ะมีค่ะ
ไหมหน่อย
ไม่ใช่มีธงโบกไหมธง
ระวังนะระวังนะ สวัสดีครับนครปฐมครับ
ชาติที่ถอดอ่ะ
นี่คือเสียงของพรรคประชาชนบนรถเครื่องเสียงคันนี้ผมก็ถอยได้ไหม บนรถเครื่องเสียงคันนี้นะครับอยู่กับด้านซ้ายมือของผมด้านซ้ายมือของผมตุ๊กศศนันท์ผู้สมัครจากพรรคประชาชน หมายเลข 4 นะครับ 8 กุมภาพันธ์นี้ครับเชิญพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันขอบคุณมากครับฝากด้วยพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นี่คือขอบคุณมอเตอร์ไซค์สีแดงครับนี่คือเสียงของพวกเราพรรคประชาชนครับบนรถเครื่องเสียงคันนี้ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมาแนะนำผู้สมัครของเราด้านซ้ายมือของผมตุ๊กศศนันท์ตุ๊กศศนันท์ด้านซ้ายมือของผมจากพรรคประชาชนครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับพวกเราพรรคประชาชนครับอยู่บนรถเครื่องเสียงคันนี้มาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันวันนี้เรามาแนะนำผู้สมัครของเรานะครับด้านซ้ายมือของผมด้านนี้นะครับตุ๊กศศนันท์ตุ๊กศศนันท์ครับจากพรรคประชาชนครับไปเลือกตั้งกันนะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเสียงจากพรรคประชาชนมาเชิญชวนทุกคนไปกำหนดอนาคตของประเทศไทยด้วยกันนี่คือเสียงของพวกเราพรรคประชาชนเชิญชวนกันไปเลือกตั้งอนาคตของประเทศไทยขอบคุณด้านขวามือครับอนาคตของขอบคุณด้านซ้ายมือครับอนาคตของประเทศไทยอยู่ที่การตัดสินใจของทุกท่านขอบคุณมอเตอร์ไซค์สีดำครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับ พวกเรามาแนะนำผู้สมัครพวกเรามาขอความสนับสนุนให้กับตุ๊กศศนันท์ตุ๊กศศนันท์จากพรรคประชาชนขอบคุณมากครับ วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกท่านหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกท่านกำหนดอนาคตของประเทศไทย อนาคตประเทศไทยจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทุกท่านครับพวกเรามาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนขอบคุณรถสีดำด้านขวามือครับเรามาชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมาร่วมกับพวกเราเดินทางร่วมกับพรรคประชาชนท่านเคยให้ความสนับสนุนพวก
ไม่ดัง
ฮัลโหลฮัลโหลท่านเคยให้ความสนับสนุนพวกเรามาเป็นอย่างดีตั้งแต่อนาคตใหม่ขอบคุณมากครับไลน์แมนครับขอบคุณครับท่านให้ความสนับสนุนพวกเรามาเป็นอย่างดีตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ก้าวไกล 8 กุมภาพันธ์ให้ความสนับสนุนพรรคประชาชนด้วยให้ความสนับสนุนผู้สมัครของเราขอบคุณมอเตอร์ไซค์สีขาวครับผู้สมัครของเราอยู่ด้านซ้ายมือของผมวันนี้พามาแนะนำกันวันนี้พามาแนะนำกันด้านซ้ายมือของผมตุ๊กศศนันท์ตุ๊กศศนันท์จากพรรคประชาชนครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันพ่อแม่พี่น้องครับมาเชิญชวนทุกคนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ขอความสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านไปเลือกตั้งกันนะครับฝากพรรคประชาชนด้วย 8 กุมภาพันธ์ฝากพรรคประชาชน 8 กุมภาพันธ์ขอโอกาสด้านซ้ายมือของผมนะครับตุ๊กศศนันท์ตุ๊กศศนันท์จากพรรคประชาชนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับด้านขวามือครับขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณสำหรับการโบกไม้โบกมือที่พ่อแม่พี่น้องมีให้กับพวกเรา ทุกท่านครับวันนี้พรรคประชาชนอยู่ที่นครปฐมครับผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับมากับผู้สมัครของเราด้านซ้ายมือของผมวันนี้มาแนะนำผู้สมัครของเราด้านซ้ายมือของผมนะครับ ตุ๊กศศนันท์ตุ๊กศศนันท์จากพรรคประชาชนเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกคนเปลี่ยนแปลงและสร้างสรรค์ประเทศไทยให้ดีกว่านี้ได้
นะเบอร์ 4 นะ
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกคนกำหนดอนาคตของประเทศนี้ขอบคุณมากครับรอบนี้ไม่มีเสียงสวมาขัดขวางการตั้งรัฐบาลของเราอีกแล้ว ท่านให้การสนับสนุนของกับพวกเราอย่างดีในการเลือกตั้งปี 66 แต่ก็เสียใจกันครับเพราะเราจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ รอบนี้ไม่มีสมาชิกวุฒิสภามาขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลของพวกเราแล้วกาพรรคประชาชนทั้งสองใบกาพรรคประชาชนทั้งใบเขตและใบพรรค ส่งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายก ฮัลโหล ส่งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ฮัลโหลครับ พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับนี่คือเสียงจากพวกเราพรรคประชาชนครับมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกัน
เราจะไปหน้าโรงเรียนอนุบาลไทยวิทยา
มากำหนดอนาคตของประเทศไทยร่วมกันมาสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงประเทศไทยที่ดีกว่านี้ให้กับคนรุ่นต่อไปเลือกตั้งรอบนี้ไม่มีใครมาขัดขวางพวกเราอีกแล้วสมาชิกวุฒิ ขอบคุณมากครับ ฮัลโหล สมาชิกวุฒิสภาไม่มีอำนาจร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีแล้ว
ไม่หลุดไม่หลุด
เลือกตั้งปี 66 พ่อแม่พี่น้องทุกคนเสียใจกันยกใหญ่ ที่พรรคก้าวไกลณวันนั้นจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เชิญชวนกันอีกครั้งรอบนี้ไม่ต้องเสียใจแล้วไม่มีสวมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วเลือกด้านซ้ายมือของผมตุ๊กศศนันท์เลือกตุ๊กศศนันท์เป็นสสส่งพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลส่งหัวหน้าพรรคของเราณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะพ่อฝากเบอร์
ฝากด้วยนะคะฝาก
ฝาก
4
ด้วย
ด้วยนะ
ด้วยค่ะ
นะคะ
พี่วินครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากพรรคประชาชนด้วยครับ
ฝากเบอร์ 4ด้วยนะคะพ่อนะ
อนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือของทุกท่าน
ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เลือกตั้งรอบนี้ไม่มีสมาชิกวุฒิสภามาขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลของเราอีกแล้วเลือกตั้งรอบนี้ไม่มีสมาชิกวุฒิสภามาขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลของพวกเราอีกแล้วเชิญชวนทุกคนด้วยกันเชิญชวนทุกคนด้วยกันไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันกำหนดอนาคตประเทศไทยด้วยเสียงของพวกเราเองพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้มาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลง มาสร้างสรรค์ประเทศไทยด้วยกันขอบคุณมากครับคุณพี่มอไซค์สีแดงครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับ
ฝากด้วยนะคะเบอร์ 4ค่ะ
ฝากพรรคประชาชนด้วย ซ้ายมือของผมขอบคุณมากครับคุณพี่ด้านในครับคุณพี่เจ้าหน้าที่ฝากด้วยนะพรรคประชาชน2ใบ
สวัสดีค่ะไลแมน
วันที่8 กุมภาพันธ์ขอบคุณมากครับด้านซ้ายด้านขวาครับเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่คือเสียงจากพวกเราพรรคประชาชน
ฝากด้วยนะคะเบอร์ 4เบอร์ 4 ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณด้านขวามือมากครับขอบคุณรอยยิ้ม ขอบคุณกำลังใจที่ทุกท่านมีให้กับพวกเรานะครับพวกเราสัญญาครับจะตั้งใจทำพวกเราสัญญาครับถ้าเข้าไปเป็นรัฐบาลจะไม่ทุจริตคอร์รัปชันจะเอาจริงเอาจัง
สวัสดีค่ะฝากเบอร์ 4ด้วยนะคะ
ในการปราบปรามคอร์รัปชัน ภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์จะถูกนำมาใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้กับประชาชนด้านซ้ายมือขอบคุณมากครับด้านซ้ายมือขอบคุณมากด้านขวามือขอบคุณมากด้านขวามือขอบคุณมากขอบคุณครับด้านขวามือทางด้านนู้นขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณมากครับด้านซ้ายมือขอบคุณมากครับขอบคุณทุกการโบกไม้โบกมือ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับฮอนด้าสีขาวครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้ส่งเสียงกันีดังๆอีกครั้งส่งเสียงกันดังๆอีกครั้งประเทศไทยต้องดีกว่าเดิมประเทศไทยต้องดีกว่านี้มาเปลี่ยนแปลงมาสร้างสรรค์ประเทศไทยด้วยกันเราเอาจริง
สวัสด ฝากเบอร์ ฝากเบอร์ 4ด้วยนะคะ เบอร์4 เบอร์ 4
พรรคประชาชน เอาจริงวันนี้พ่อแม่พี่น้องครับเหลืออีกเพียง 2 สัปดาห์
สวัสดีค่ะฝากเบอร์4ด้วยนะคะ
เหลืออีกเพียง2 สัปดาห์ขอบคุณมากครับด้านซ้ายมือครับเหลืออีกเพียง2สัปดาห์ที่เสียงของท่านจะกำหนดอนาคตของประเทศไทย
สวัสดีค่ะ ฝากเบอร์4ด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากครับด้านขวามือครับ
สวัสดี
วันนี้ขอบคุณมากครับด้านขวามือครับด้านซ้ายด้านขวาขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่เป็นพลังขอบคุณคุณพี่เสื้อแดงด้วยครับขอบคุณครับที่เป็นพลังให้กับพวกเรา
ฝากเบอร์ 4ด้วยนะคะ
สวัสดีครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านนะครับกำหนดอนาคตประเทศไทยได้มาเปลี่ยนแปลงมาสร้างสรรค์ประเทศไทยที่ดีกว่านี้ไปพร้อมกับพรรคประชาชน
ไลแมนฝากด้วยนะคะแก๊ปฟู
มีน้ำไหม
สวัสดีค่ะตุ๊ก ศศนันท์นะคะอยู่บนรถคันนี้นะคะขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณมากครับพี่
วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะอย่าลืมไปเลือกตั้งด้วยกันนะคะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะรับรองค่ะนะเราจะหอบความหวังของพ่อแม่พี่น้องคนนครปฐมเขต 2นะคะเข้าไปผลักดันในสภาด้วยกันเป็นนโยบายดีๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องคนนครปฐมค่ะนะเราอยู่กันนี้ไป 30-40 ปีแล้วนะคะในเมื่อสสนะคะของพรรคประชาชนอยู่ฝั่งรัฐบาลแต่ไม่เป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องประชาชนคนนครปฐมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นวันนี้ขอทุกคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องตุ๊กจะเข้าไปทำงานในสภาแทนพ่อแม่พี่น้องอย่างเต็มกำลังมากที่สุดจะรักษาประโยชน์พี่น้องประชาชนของคน
เสียงของพรรคประชาชนครับประเทศไทยต้องดีกว่านี้ประเทศไทยต้องดีกว่าเดิมขอโอกาสพรรคประชาชน ชนขอบคุณโนต้าด้านขวามือครับขอบคุณมากครับฝั่งโน้นครับขอบคุณมากครับ ศาสนาขอบคุณมากครับพี่มอเตอร์ไซค์สีแดงครับปฐม มาแนะนำผู้สมัครของเราพรรคประชาชนทั้งสองใบ
เบอร์สี่นะคะ
ตุ๊กศาสนันเบอร์4พรรคประชาชนเบอร์46 ขอบคุณคุณพี่มอเตอร์ไซค์สีฟ้าครับขอบคุณคุณพี่วินครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นี่คือเสียงจากพรรคประชาชนครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่วินมอเตอร์ไซค์ครับขอบคุณการโบกไม้โบกมือขอบคุณรอยยิ้มที่พ่อแม่พี่น้องให้กับพวกเราขอบคุณมอเตอร์ไซค์สีขาวด้านขวามือครับเดินไปด้วยกันครับมาเปลี่ยนแปลงมาสร้างสรรค์ประเทศไทยให้ดีกว่าเดิมพรรคประชาชนเอาจริงพรรคประชาชนเอาจริง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เบอร์สี่ค่ะ ดีค่ะฝากเบอร์สี่ด้วย
ส่งตุ๊กศาสนันเป็นสสนครปฐม ส่งพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลส่งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีขอบคุณคุณพี่แก๊ปครับขอบคุณมอเตอร์ไซค์สีขาวครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับนี่คือเสียงจากพวกเราพรรคประชาชนเห็นหรือยังเจอตัวหรือยังนี่ทางนี้หน่อยนี่ผู้สมัครของเราตุ๊กศาสนันตุ๊กศาสนันจากพรรคประชาชนฝากด้วยนะครับไปเลือกตั้งกันครับ
ดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยิน ฮัลโหลพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้ขอบคุณด้านซ้ายครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเบอร์ 4 46นะคะ
รถชัยการยางขอบคุณมากนะครับด้านซ้ายครับขอบคุณมากครับปัจจัย100 ล้านไปเลือกตั้งกันนะครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ด้านขวามือครับด้านซ้ายด้านขวามือที่ท่านได้ยินเสียงนี้
ขอบคุณมากมาก
ด้านซ้ายมือขอบคุณมากไปเลือกตั้งกันขอบคุณครับมาเปลี่ยนแปลงมาสร้างสรรค์ประเทศไทยให้ดีกว่านี้ด้วยกันครับ
เบอร์สี่นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับฮอนด้าสีดำครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้มาเปลี่ยนแปลงมาสร้างสรรค์ประเทศไทยให้ดีกว่านี้ร่วมกัน
ฝากเบอร์สี่ด้วยนะคะ
ประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิม
ฝากเบอร์สี่ด้วยค่ะ
ประเทศไทยต้องดีกว่าเดิม ฝากพรรคประชาชนนครปฐมอำเภอเมืองเบอร์4ครับเบอร์4ส่วนเบอร์ของพรรคเบอร์46ครับไปเลือกตั้งกันนะครับไปเลือกตั้งกันฝากด้วยคุณพี่ข้างในไปเลือกตั้งกันนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่าน
สวัสดีค่ะ
ร่วมเดินทางกับพวกเราเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ประเทศไทยให้ดีกว่าเดิมด้วยได้ ด้านซ้ายมือของผมพามาแนะนำกันวันนี้ ด้านซ้ายมือของผมตุ๊กศาสนันตุ๊กศาสนันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ข้างในขอบคุณมากครับไปเลือกตั้งกันนะครับบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วย
คนตื่นสุด
บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ
คนมาทักทายเพียบเลย
ด้านซ้ายมือครับด้านซ้ายมือฝากสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับด้านขวามือด้วยนะครับฝากสวัสดีด้านขวามือขอบคุณด้านซ้ายมือครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกรอยยิ้มขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกท่านส่งให้กับพวกเราหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านสำคัญขอโอกาสส่งพลังใจให้พรรคประชาชนขอโอกาสส่งพลังให้กับพวกเราส่งด้านซ้ายมือของผมตุ๊ก ศศนันท์เป็นสสนครปฐมส่งพรรคก้าวไกลเป็น พรรคประชาชน เป็นรัฐบาลสวัสดีครับด้านซ้ายด้านขวาครับนี่คือเสียงจากพวกเราพรรคประชาชนขอบคุณมากครับรถสีเขียวด้านขวามือครับนี่คือเสียงจากพวกเราพรรคประชาชนครับวันนี้มาบอกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านว่า
คนรอเยอะมาก นะ
หลายคนเหลือเกินบอกผมว่าเสียใจมาก
รอตรงนี้ 5 นาที
ที่เลือกตั้งรอบที่แล้ว
ขอบคุณมากๆค่ะเบอร์
พรรคก้าวไกลวันนั้น
4นะคะ
ไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ผมบอกทุกท่านว่า
จะอยู่ตรงนี้5นาทีนะคะ
ไม่ต้องเสียใจ เลือกตั้งรอบนี้สมาชิกวุฒิสภาไม่มีอำนาจร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีอีกแล้วไม่มีใครขัดขวางเราได้อีกแล้วเลือกตั้งรอบนี้
นี่น้องๆหนูๆมาเต็มเลย
กาพรรค ประชาชนให้ล้นหลามส่งด้านซ้ายมือของผมตุ๊ก ศศนันท์เป็นสสนครปฐม ส่ง พรรคประชาชนเป็นรัฐบาลส่งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรี ขอบคุณมากครับด้านซ้ายด้านขวาครับขอบคุณมากครับไปเลือกตั้งกันไปเลือกตั้งกันมาสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีกว่าเดิมร่วมกันเปลี่ยนความหมดหวังเปลี่ยนความเสียใจในการเลือกตั้งรอบที่แล้วเป็นพลังส่งขับเคลื่อนให้พวกเราไปสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ครับขอบคุณมากครับด้านซ้ายมือครับขอบคุณมากครับด้านขวามือครับด้านขวามือด้านซ้ายมือคุณพี่วินมอเตอร์ไซค์ขอบคุณมากครับ กำลังใจจากทุกท่านรอยยิ้มจากทุกท่านเป็นพลังทำให้เรายืนหยัดทางการเมืองมาได้จนถึงทุกวันนี้ไม่มีกำลังใจจากทุกท่านพวกเราไม่สามารถทนแรงเสียดทานได้ถึงทุกวันนี้เลยครับขอบคุณมากครับด้านซ้ายมือธนาคารกรุงเทพครับขอบคุณมากครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับส่งเสียงสวัสดีถึงพี่วินมอไซค์ด้านขวามือครับผมเชิญชวนทุกคนมาเปลี่ยนแปลงมาสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ไปด้วยกัน
ขออภัยมันสั่นนะคะมันหนักนิดนึงค่ะ
เราเอาจริง ฝากทุกท่านด้วยครับด้านซ้ายมือของผมนะครับตุ๊ก ศศนันท์ตุ๊ก ศศนันท์เขต 1นครปฐมเบอร์
นครปฐมพร้อมเปลี่ยนแล้วค่ะ
4 ครับ
ฝากเบอร์ 4 ด้วยนะ
สวัสดีครับด้านซ้ายมือครับมาเปลี่ยนแปลงมาสร้างสรรค์ประเทศไทยให้ดีกว่านี้ไปด้วยกันด้านขวามือครับฝากสนับสนุนตุ๊ก ศศนันท์ตุ๊ก ศศนันท์จากพรรคประชาชนด้วย สวัสดีครับทุกท่านครับเปลี่ยนความเสียใจ เปลี่ยนความผิดหวัง
น้องๆออกมาดูเต็มเลย
ในการเลือกตั้งปี 66 เป็นพลังในรอบนี้ ส่งพวกเราพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลไม่มีสวมาขัดขวางกันอีกแล้วไม่มีสวมาขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลของเราอีกแล้วเลือกพรรคประชาชนอย่างกว้างขวางส่งพรรคประชาชนเป็นรัฐบาล ส่งหัวหน้าพรรคของเราณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีครับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่เคยเจอตัวนะครับผมขออนุญาตแนะนำขอบคุณมากครับผมขออนุญาตแนะนำอีกครั้งด้านขวามือของผมด้านขวามือของผมตุ๊กศาสนันผู้สมัครสส เขต2จังหวัดนครปฐมฝากชาวศิลปากรฝากชาวศิลปากรทุกท่านสนับสนุนพวกเรามาเปลี่ยนแปลงมาสร้างสรรค์ประเทศไทยให้ดีกว่าเดิมร่วมกัน มาสร้างสรรค์ประเทศไทยที่ปราศจากคอร์รัปชันมาสร้างประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตยมาสร้างสังคมไทยที่เท่าเทียมเป็นธรรมด้วยกันครับขอบคุณมากครับไปเลือกตั้งกันนะครับ8 กุมภาพันธ์อนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คนมารอเยอะมากค่ะ ขออภัยนะคะที่แบบ มันอยู่บนรถอ่ะทุกคนแล้วเนี้ยเราพยายามอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศโดยรอบเนาะ
ขอบคุณครับ พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับ
แล้วก็จะอยากให้ทุกคนนะขอบคุณมากที่เอามาเชียร์แล้วก็มาไลค์กัน
ฝากด้วยบนรถเครื่องเสียงคันนี้จากพรรคประชาชนครับบนรถเครื่องเสียงคันนี้จากพรรคประชาชนครับด้านขวามือของผม
เราจะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไป นะคะ แดดร้อนแค่ไหนเราก็สู้นะคะ
ตุ๊กศาสนันตุ๊กศาสนันจากพรรคประชาชนเขตเลือกตั้งที่2นครปฐมเขตเลือกตั้งที่2นครปฐมใบสีเขียวขอเบอร์4ใบสีชมพูเหมือนกันทั้งประเทศเบอร์46ใบสีเหลืองกาเห็นชอบให้เกิดการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขอบคุณมากครับฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยครับ ไปเลือกตั้งกันไปเลือกตั้งกัน อาทิตย์ที่8 กุมภาพันธ์อาทิตย์ที่8 กุมภาพันธ์โอกาสในการพลิกฟื้นประเทศไทยโอกาสในการพลิกฟื้นประเทศไทย
บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคน เดินทางร่วมกับพวกเราครับมาเปลี่ยนแปลงมาสร้างสรรค์ประเทศไทยที่ดีกว่านี้ร่วมกัน ฝากอนาคตของประเทศไทยไว้กับการตัดสินใจของทุกท่านขอความสนับสนุนตุ๊กศาสนันนะครับด้านนี้นะครับมาแนะนำตุ๊กศาสนันขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้ยอยากจะให้เห็น
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับด้าน
เด็กกรี๊ดกันหมด
สวัสดี
ซ้ายมือฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ไปเลือกตั้งกันฝากบอกคุณพ่อคุณแม่อนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือทุกท่านแล้วสวัสดีครับคุณพี่วินด้านขวามือครับสวัสดีครับร้านค้าด้านขวามือครับฝากด้วยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ด้วย สวัสดีค่ะ
ตุ๊กศศนันท์ตุ๊กศศนันท์จากพรรคประชาชนครับด้านซ้ายมือขอบคุณมากด้านซ้ายมือขอบคุณมาก
ค่ะ เนอะสวัสดีค่ะ
ไปเลือกตั้งกันครับฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้ยินเสียงนี้ทุกคนเลยขอโทษครับคุณพี่โตโยต้าครับขอโทษนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้ทุกคนนะครับบนรถเครื่องเสียงคันนี้คือรถของพวกเราบนรถเครื่องเสียงคันนี้คือเสียงจากพรรคประชาชนบนรถเครื่องเสียงคันนี้ครับผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนครับวันนี้มาขอแนะนำผู้สมัครพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่นครปฐมเขตเลือกตั้งที่2ยังไม่เคยเจอผู้สมัครของพวกเราด้านซ้ายมือของผมนี้นะครับตุ๊กศศนันท์ตุ๊กศศนันท์จากพรรคประชาชนเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันผู้สมัครของเราตุ๊กศศนันท์เบอร์4ครับเบอร์4กาพวกเราทั้งสองใบกาพรรคประชาชนทั้งคนและพรรคในวันที่8 กุมภาพันธ์พวกเราสัญญาครับ จะไม่ใช้ภาษีของพ่อแม่สวัสดีครับเบอร์7ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สัญญากันครับ ว่า ถ้าเราเป็นรัฐบาล จะเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามคอร์รัปชัน เท้งเอาตายแน่ครับ พ่อแม่พี่น้อง ภาษีของทุกท่านสัญญากัน ว่าทุกบาททุกสตางค์จะถูกนำมาใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคน นี่คือคำสัญญาของพวกเรา ประเทศไทยดีกว่านี้ได้ ลูกหลานของเรา ควรได้รับโอกาสที่จะเกิดและเติบโตในประเทศที่ดีกว่านี้ เปลี่ยนความผิดหวัง เปลี่ยนความโกรธจากการเลือกตั้งรอบที่แล้ว ที่พรรคก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ เป็นพลังผลักดันส่งให้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาล ขอบคุณครับมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินครับ เลือกสว มาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ฝากเบอร์ 4ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อนาคตของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรอยู่ในมือของทุกคนอยู่ในการตัดสินใจของทุกท่านไปเลือก